เท่เลย หวัดดีค่ะหนูรัตค่ะ
พี่ม้าอ่อนนภาจะด่าอาจารย์ลีน่าน่ะแหกตาดูก่อน
เอาไปแดก
เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าเวรกรรมมีจริงอีสัตว์
บอกเธอวันนี้ ให้เธอฟัง
มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ
Don't care. I piece all my thoughts to be little too sexy. Third line all my thoughts all gets better naughty. I'm out.
มึงต้องตายแน่ โง่อีควาย สวัสดีค่ะ
อีสัตว์ อีเหี้ยนี่ ออกไป
มันใช่เรื่องไหมเนี่ยที่กูต้องไปแบกกระสอบมาจากบขสอีดอกคนส่งอะเนาะ
ไปใส่กระเทยหน่อย
ไปใส่กระเทยอีกระเทยเท่า
ให้หน่อยที่แรกเด็ดสูป้ากระเทยหน่อยรุ่นใหม่ตินี่หีเขี้ยว
อ๋ออีดอกทองตัดไปเลยอีดอกเนี่ย อ่ะคุณผู้ชมช่วยโทรไปหน่อยอีดอกอีโรคจิตเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
ยกมือไหว้ขอโทษกูเดี๋ยวนี้มึงจะขอโทษไหม
อย่าชี้หน้านะ
กูจะชี้หน้า
เอาไปเลย เอาไปเลยไปเลย
มึงต้องตายแน่
เรื่องราวดีๆเวอร์ เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าเวรกรรมมีจริงอีสัตว์
อีเปียว มาอีกแล้วเหรอ ยังไม่เลิกเหรอ ทำอะไรอ่ะ
มึงต้องตายแน่
ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ
นั่งลงไปเลยอีเวน
แหกตาดูก่อนจะว่าใครแหกตาดูก่อนไม่ใช่แก่แล้วแล้วก็อัลไซเมอร์
วันนี้ แหวนเพชร ฉันเอาผัวฉันคืนมา ไม่มีวันความรักกันไม่ได้เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนฉันรักผัวคนเดียวเท่านั้น เฮ้เลย
มาแบงบังกังกระแบงองกังสันมาสังไทยขังมาขังไซมาขังละหังเซหังกระมังหังเฮยหังกระมังหังเฮยเฮย
อีเปียว มาอีกแล้วเหรอ ยังไม่เลิกเหรอ
เดี๋ยวกูจะไปตบปากมันถึงที่ อีพวกตัวเหี้ยเนี่ย
มีคนทำร้ายลู
I pick all my thoughts to be too sexy. Third line all my thoughts all gets better naughty. I'm out นี่นะคะเฮ้ยเหนื่อย
เออ เดี๋ยวกูจะไปตบปากมันถึงที่
Bombastic side eye.
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่มีนานรวยๆตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้นะคะ ที่ส่งพี่แคนทางหูมาให้ช่วยฟังนะคะ ขอบคุณมากเลย ขอให้พี่รวยๆถึงจะเจริญมานะคะ ช่วยบริจาคด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่ให้หนูและมาจากขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย
ออกไปสัตว์